ตอกลายจักรนารายณ์ ตอกลายเสมาเต็มใบทรงเครื่อง ตอกลายนาเกี่ยว ตอกลายเสมาครึ่งใบ ตอกลายน่องสิง มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครบ ห้าแบบ ห้าลาย ขนาดใบมีด ห้านิ้ว เชิญรับชมสวัสดีพี่ๆอาจารย์ทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ วันนี้พบกันกับผม KC บารมีพุทธสโร เมื่อวานวันเสาร์ ที่ ยี่สิบเอ็ด เอ้ยที่ ยี่สิบสอง เมษายน ก็ไปงานประกวดสมาคมมาก็ไปเดินจับจ่ายใช้สอยไปเดิน หาวัตถุมงคลเพื่อมาแบ่งปัน ผมไปเดินสนามมา มันมีทั้งหมดสามชั้นนะ ผมเดินเจอมีดหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะ ประมาณ ห้าหก เล่มนะ เกทุกเล่ม ไม่ได้มีดหลวงพ่อพัดเลยมีได้มาเล่มเดียวคือเป็นมีดบัตรลำวงนะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ โอ้โห เก๋เพียบเลย ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ ศึกษาและสะสมมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครบ ห้าแบบ ห้าลาย อย่างที่ผมได้เรียนแจ้งไปแล้ว ฝากพี่ๆอาจารย์ทุกท่านเป็นกำลังใจด้วย อ่ะเดี๋ยวผมคลี่ออกมาเลย กระจายออกมาเลยจะได้เห็นกันชัดๆเลยครับ อย่างที่พี่ๆอาจารย์ทุกท่านได้เห็นไว้ในไฮไลท์แล้ว มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนเนี่ยขนาดใบมีดห้านิ้วเนี่ยมันมีทั้งหมดห้าแบบห้าลายนะเดี๋ยวผมได้แจ้งไปนะผมให้ดูก่อน อันเนี้ยจะเป็นลายเขาเรียกลายจักรนารายณ์นะ กงจักรของพระนารายณ์นะ นี่ เดี๋ยวรูปผมเอาไว้ข้างหลังให้ชมอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวอันนี้ผมไล่ไปยาวๆกันเลย อ่าศึกษาและสะสมนะครับ ลายที่สอง นี่ เสมาเต็มใบทรงเครื่องที่มันทรงเครื่องเพราะว่ามันทรงเครื่องตรงนี้แต่ถ้าเผื่อมันแหลมขึ้นมาเลยอ่ะมันไม่โค้งอ่ะ ที่มันไม่ไม่ได้มีเกล็ดอ่ะอ่า เขาเรียกว่าเสมาเต็มใบธรรมดาประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย ต่อไปนาคเกี้ยวพี่ๆน่าจะได้เห็นกันแล้ว เรามีได้มาเยอะได้มาสองชุดนะครับ ต่อไปเสมาครึ่งใบเสมาครึ่งใบนะหนึ่งร่องเลือดนะ ต่อไปน่องสิงหรือ ลูกพี่ผมพี่เดี่ยวเรียกน่องสิงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวผมให้ชมชัดๆเลย มันจะมีความแตกต่างกันอยู่ใน เขาเรียกว่าในตัวมีดอยู่แล้ว แต่ละใบมันก็มีพุทธคุณแตกต่างกันไปนะ แต่โดยรวมแล้วหลวงพ่อพัฒน์เสกดีทุกอย่างนะครับ อ่าประมาณนี้เลย อ่ะท่านใดจะเหมายกชุดนะมีสองชุดนะอ่าประมาณนี้เลย ราคาทักมาคุยกันนะครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวผมให้ให้ชมชัดๆนะนี่นะ มันจะเห็นชัดหมดทุกลายเลยเห็นไหม นี่ นะครับ ก็ฝั่งเนี้ยถ้าเป็นจากนานาลายมันจะตอกธรรมดาแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะตอกอักขระไว้เหมือนกันนะถ้าเป็นใบอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นอ่าใบที่มันมีลายอ่ะมันจะ ตอกเต็มเห็นไหม มานี่ มวลสารนี่แน่นหมดเลยนี่ ทุกเล่มนะนี่ผมให้ชมชัดๆนะ นี่ให้ชมกันหลายๆมุมเพื่อ ศึกษาและสะสมร่วมกันครับเพราะว่า ปีนี้นะผม เพิ่งจะได้มาแบบเอาเอาใช้คำว่าครบครบชุดดีกว่าแบบเพิ่งได้มาเดี๋ยวผมให้ชมอีกฝั่งหนึ่ง ผมก็ถือไม่ค่อยถนัดด้วย นี่อีกอีกฝั่งหนึ่งฝั่งจากละลายมันก็จะ ฝั่งจากละลายก็จะตอกเหมือนกัน ตอกทุกเล่มอ่ะมันจะตอกว่าหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเห็นไหมครับ อ่ะมันจะตอกเหมือนกันหมดทุกเล่มอ่ะผมให้ชมนะนี่หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนสองห้าหกหกนะ อ่านี่ เห็นไหม เห็นไหม อ่าสวยงามนะครบทุกแบบทุกลายนะท่านใดมองหาใช้งานนะครับ ทักแชทได้เลยเดี๋ยวผมให้ชมอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผม วางให้มันชัดๆก่อนเพราะว่าถ้าวางไม่ไม่ดีอ่ะมันมันจะเห็นไม่ไม่ไม่ชัดครับ อ่านี่เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่สวยงามเข้มขลังนะ อ่าเดี๋ยวผมลงรูปให้ดูดูก่อนแล้วเดี๋ยว ท้ายคลิปเราจะมาดูแล้วต่อจากรูปแล้วเราเราเราจะดูจะมาดูโค้ดกันนะครับ ก็เราดูไปแล้วต่อไปเราจะมาดูเป็นทางด้านโค้ดนะครับดูผมให้ชมโค้ดก่อน ผมให้ชมโค้ดนะครับ โค้ด โค้ดปีหกหกธรรมดามัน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 จะเป็นอายุนะครับพัด พัดเก้าเจ็ดพัดเก้าแปดพัดเก้าเก้าแต่ปีหกหกอย่างที่ผมได้เรียนแจ้งไปมันจะเป็นโค้ดพัดหกหกประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวผมให้ชมชัดๆอีกที นะครับ อืมนี่เห็นไหมพัดหกหกนี่ ผมจับไม่ถนัดนะครับสักครู่นะครับสักครู่นะครับใจเย็นนะครับ นี่ นะครับพัดหกหกนะ ประมาณนี้นะมันจะเป็นพัดหกหกนะ มองไม่ชัดเลยจับไม่ถ นัด ไหนใครมากดกล้องให้หน่อยดิ อ่าประมาณนี้นะ ครับเนี่ยพัดหกหกนะ ประมาณนี้เลยครับ ผมว่าเห็นแล้วกันนะว่าผม ไม่ไม่ใช้กล้องกันคราวนี้ผมจะให้ดูทุกอันเลยว่า มันเป็นพัดหกหกเหมือนกันไหม มันเป็นพัดหกหกทุกอันเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย นะพัดหกหกเนี่ย นี่นะ ธรรมดาถ้าเป็นปีหกหนึ่งมันจะเป็นพัดเก้าเจ็ดปีหกสองเป็นพัดเก้าแปดปีหกสามเป็นพัดเก้าเก้าปีหกสี่เป็นพัดร้อยแล้วก็เป็นพัดหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับแต่ปีหกหกอ่ะเขาเปลี่ยน กรรมการมาเขาเปลี่ยนก็เป็นมันมันก็จะเป็น พัดหกหกนะประมาณนี้นะ ไหนน่าน่าน่าจะเห็นกันชัดอยู่อ่ะ ผมให้ชมชัดๆนี่ นะพัดหกหกนะ ประมาณนี้นะ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผม KC บารมีพุทธสโรลาไปก่อนศึกษาและสะสมมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครบทุกแบบครบทุกลายใบห้านิ้ว คลิปนี้น้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ